สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันพฤหัสบดีที่ 25 สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลขายเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายการราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำช่วงกลางวันเคลื่อนไหวในกรอบระหว่างบริเวณ 1,743 ดอลลาร์ถึง 1,753 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 108.51 ถึง 108.68 จุด ด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 36.03 ถึง 36.06 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนนะคะจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตภาคการบริการออกมาต่ำกว่าคาด ซึ่งบ่งชี้ถึงภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงของสหรัฐ ประกอบกับเจ้าหน้าที่สหรัฐนะคะ เปิดเผยว่าสหรัฐจะช่วยเหลือด้านความมั่นคงครั้งใหม่นะคะ ให้แก่ยูเครนมูลค่ากว่า 3,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งจะนับเป็นจำนวนเงินก้อนใหญ่ที่สุดที่มอบให้กับยูเครน ด้านตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ปิดลบหลังนักลงทุนวิตกกังวลภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ ด้านบริษัทโมเดอร์นาอิงนะคะ เผยว่าได้ยื่นขออนุมัติต่อ FDA สหรัฐสำหรับการใช้วัคซีนป้องกันโควิด -19 ชนิดไบวาเลนต์ซึ่งการเปิดตัววัคซีนชนิดใหม่อย่างรวดเร็ว อาจสกัดการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวได้ ภาพรวมค่าเงินบาทมีการแกว่งตัวอย่างมาก โดยทุก 30 สตางค์จะทำให้ราคาทองไทยแกว่งประมาณ 250 บาทต่อบาททองคำ ภาพรวมราคาทองคำมีการแกว่งตัวค่อนข้างสูง ระยะสั้นมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,730 ดอลลาร์และ 1,715 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,695 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,760 ดอลลาร์ และ 1,775 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,790 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 25 สิงหาคมปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 24 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,800 บาท ขายออก 29,900 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,258 บาท 80 สตางค์ ขายออก 30,400 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมของวันที่ 24 นะคะ ราคาเป็นบวกไปที่ 100 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ